เราแค่ใช้วิธีการตัดและตัดแค่นี้ฝรั่งหงเปาสือก็ดกเต็มต้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีทำอย่างไรให้ฝรั่งหงเปาสือนั้น ติดดอกออกผลดกเต็มต้น นี่คือฝรั่งหงเปาสือที่เราปลูกเอาไว้ได้หลายเดือนแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังเริ่มที่จะออกกิ่งก้านมาเยอะมากค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักเป็นอย่างมากค่ะ เมื่อเขาได้รับน้ำฝนที่มากก็ทำให้กิ่งเขาหนัก จึงทำให้ต้นนั้นเขาเอนได้ง่ายเลยค่ะ นี่คือต้นฝรั่งหงเปาสือของเรากำลังเริ่มต้นที่จะเอนเพราะเขามีกิ่งก้านที่เยอะเกินไปค่ะ วันนี้เราก็จะมาแก้ไขด้วยการตัดแต่งกิ่ง การตัดแต่งกิ่งนอกจากจะทำให้เขาทรงพุ่มดี เราไม่ต้องใช้ไม้มาค้ำเขา แล้วก็ยังช่วยป้องกันแมลงด้วยค่ะ เพราะถ้ามีใบเยอะเกินไป แมลงก็จะมาอาศัยอยู่ค่ะ เราก็จะใช้เพียงแค่สิ่งนี้นั่นคือกรรไกรค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มการตัดแต่งกิ่งกันเลยค่ะ เราก็จะเริ่มการตัดแต่งที่ช่วงล่างเขาก่อนเลยค่ะ ตรงโคนเราไม่เอาไว้เลยค่ะ ถ้าเราเอาไว้เวลาเขาออกลูกห้อยลงมาก็จะไปแตะที่พื้นทำให้ลูกนั้นไม่สวยค่ะ กิ่งที่ไม่มีประโยชน์ กิ่งฝาง กิ่งที่เกยกันเราก็จะเอาออกให้หมดเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นอีก2กิ่งที่อยู่ข้างล่างค่ะ เราก็จะตัดออกไปเลยค่ะ ฝรั่งหงเปาสือนะเขามีกิ่งที่ค่อนข้างจะใหญ่มากเลยค่ะ ก็จะเป็นการไปถ่วงต้นลำต้นของฝรั่งหงเปาสือค่ะ เพราะต้นเขายังไม่ใหญ่มาก เวลาที่เขาโดนน้ำฝนมากๆ ก็ทำให้ต้นนั้นเอนทรงตัวไม่อยู่ค่ะ เราจึงเอาไม้มาปักค้ำดามเขาเอาไว้ค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้วิธีการตัดยอดเพื่อให้เขาแตกแขนงและแตกดอกที่ดกให้เราค่ะ เคล็ดลับการตัดยอดฝรั่งนี้ก็จะช่วยให้ฝรั่งมีการแตกยอดแตกแขนงขึ้นมาใหม่ เมื่อเขาแตกแขนงขึ้นมาใหม่ เขาก็จะติดดอกให้เราทันทีและเป็นดอกที่ดกมากเลยค่ะ สูตรนี้ก็สามารถใช้ได้กับมะนาว ไม้ผลอื่นๆทั่วไป ก็จะช่วยให้ต้นฝรั่งของเราไม่สูงเกิน ก็จะสะดวกในการเก็บเกี่ยวอีกด้วยค่ะ ฝรั่งหงเปาสือเราก็ควรที่จะตัดแต่งเขาบ่อยๆค่ะ เพื่อให้ต้นเขาโล่งและโปร่งแบบนี้ ก็จะปลอดจากแมลงและทำให้ต้นฝรั่งนั้นดกมากอีกด้วยค่ะ ส่วนกิ่งที่เราตัดแต่งเราก็จะไว้ที่โคนเพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับหน้าดินค่ะ เพื่อนๆที่กำลังปลูกฝรั่งหงเปาสือหรือสายพันธุ์อื่นๆ ก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้ก็จะช่วยให้ฝรั่งของเราติดดอกออกผลที่ดกมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ